มาจ้ะ ห่อ กินเมี่ยงยามมื้อแลง <laughs> สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนอยู่บ้านแล้วนะจ้า ถึงบ้านแล้ว ถึงอุดรเรียบร้อยแล้ว เมนูแรกที่จัดถึงบ้านก็เป็นหอยแครงนะจ้ะ เป็นเมี่ยงหอยแครงเนาะ หอยแครงลวกจ้ะ กับผักสด ก็ย้านๆ อยู่ แต่ว่าก็อยากผักสด <laughs> อันนี้ก็เป็นเมนูที่น้องขอมานะจ๊ะ น้องเพิ่นขอว่ายามใดสิกินให้ มื้อนี้ก็จัดแล้วนะจ๊ะเนาะ มาฝนขออนุญาตกลืนน้ำลายแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาทิชชู่ฮองกะมังกัน เดี๋ยวมันสิวางปงลางปงลง มาจ้ะ หอยแครง น้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มเมี่ยง บ่ได้กินโดนจังว่าจ้ะ หวาน หวานจุ้ยๆ <laughs> ว่าสิห่อ สิห่อได้บ่เนาะบัด คือปอกกินปอกกินน่ะ ผัดหมี่จ้ะ ฝนผัด ผัดแบบบ่ได้ลวกอะเนาะ มื้อนี้ขอแบบอ้วนๆ จักหน่อยจ้ะ ลวกมัน มันหยังก็ ลวกอนามัย ฝนผัดเลยจ้ะ <laughs> หอยแครง แกะง่ายจ้ะ ฝนลวกสุก ลวกแบบเลือดดำๆ นะ เอามือจกเลย หอมหยังกับฝน แป้งขึ้นคราบบ่ มันฮ้อนจ้ะ ฝนเลยไปทาแป้งเมื่อกี้เนี่ย น้ำจิ้มเมี่ยง ฝนตำข้นๆ จ้ะ ใส่รากผักชีหลาย มันเลยฟู บ่ได้ใส่ไข่ต้มเนาะ ถ้าใส่ไข่ต้มมันก็สิข้นกว่านี้จักหน่อย มาจ้ะ ห่อ กินเมี่ยงยามมื้อแลง <laughs> ต้นหอม กินกับผัดหมี่ก็แซ่บจ้ะ ฝนปรุงแล้วเนาะ แต่ว่าใส่น้ำมันหลายไปหน่อยนะ มันติดมือหยาบๆ จ้ะ ไปหาแม่มา 3-4 มื้อนะจ๊ะ ม่วนคักจ้ะ ได้ความอบอุ่นทางพุ้นหลายอยู่ เพิ่นเป็นครอบครัวอบอุ่นนะจ๊ะ เป็นกันเองดี แล้วก็แม่วิไลกับแม่แอดเพิ่นเอาบักพริกมาฝาก ฝากพี่เพน ฝากพี่เพนนำเด้อจ้ะ แต่ว่าฝนตากอยู่ แม่บอกว่าให้ตากอีก ตากให้แห้งๆ กินเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปเก็บบักพริกอะจ้ะ แดดหุบแล้วเก็บบักพริก บ้านเฮาเอิ้นผักหอมป้อมเนาะ <laughs> ถึงมีจ้ะ ฝน น้องบอกว่าให้พาผัดเนี่ย ฝนก็บ่ได้พาผัดจักเทื่อนะจ๊ะ จุ่มซะก่อน <laughs> กินแบบบ่ห่อมันก็แซ่บจ้ะ ห่อก็แซ่บ มาได้จ้ะ แกะหอยแครงซอยฝนนะ บ่มีเล็บ คันมีเล็บแกะหอยแครงสิก็เล็บพังเลยเด้นะจ๊ะ บ่ได้ซื้อแนวแกะมาไว้ ใส่ซ้อนคู่กะ ที่เอาซ้อนเปิดนะ อันนั้นก็ได้จ้ะ ใส่ซ้อนเปิด ซ้อนแบบซดน้ำแกง หอยแครงนี่ก็เดลิเวอรี่ได้จ้ะ ส่งถึงบ้าน จ่ายตลาดส่งถึงบ้าน น้ำจิ้มแซ่บคักจ้ะ เข้ากัน ฝนเฮ็ดหวานเปรี้ยวนะ ฝนมักรสชาติแบบนั้น หวานเปรี้ยว ก้านมันก็กินได้จ้ะ มันหอม ฝนก็ได้กินแซ่บหลาย เว้าฮอดแม่ แต่ว่ากังลืมเอิ้น แม่กินบ่หอยแครงนำฝน เมี่ยงหอยแครงจ้ะ แซ่บคักจ้ะ พี่เอส พี่เอ็ม พ่อ กินเป็นบ่น้อ เด็กฝรั่งเนี่ย หอยแครง อยู่นิวซีแลนด์มีบ่น้อ พี่สาวฝนมักๆ เลยจ้ะ ป้ายอม ป้ายอมมักคัก แต่บ่เอิ้น ลาวเป็นคนบ่เข้าโซเชียล <laughs> หอยแครงนี่ฝนขัดอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าหังมันสีนบ่ออก มีแต่ขี้ดินออก มีแต่เปลือก ฝนบ่ได้แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะ มันก็สิบางตัวมันก็สิมีดิน อ้าปากจ้ะ <laughs> ฝนป้อน กลับมาฮอดบ้านเมื่อวานนี้แลงๆ นะจ๊ะ มื้อนี้ยามมื้อเช้าฝนเฮ็ดงานเบิดมื้อ กวาดจ้ะ เพราะว่าช่วงที่ลุงเห็บลงนะ ฝนบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ ฝนคาแต่ไปนั่นไปนี่อยู่อะจ้ะ กลับมาจากอุบล งานหนัก ตัดหญ้ามื้อเช้านี่ บางคนถามฝน บ่แม่นบางคน มีถามฝนนะจ๊ะว่าสนามบินเป็นตาย้านบ่ มันก็เป็นตาย้านล่ะจ้ะ แต่ว่าสภาพปกติมันก็เหมือนปกติ ว่าเป็นตาย้านก็บ่แม่นนะจ๊ะ มันปกติที่แบบไปสนามบินซุเทื่อล่ะจ้ะ ก็บ่ได้มีหยัง แต่ว่าเฮาเซฟเฮาเอง เครื่องบินทุกลำจ้ะ เขาเจ้าก็พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกรอบขึ้นลง แซ่บจ้ะ เบรกบ่อยู่แล้วบัดนี้ หอยแครงก็หวานดีๆจ้ะ มันสด มีแต่เปลือก ไข่ หอยแครงโดดทางนี้แล้วฝนบ่เห็น <laughs> มาจ้ะ แดดเริ่มหุบ เริ่มหุบหนีละ กินจนอิ่มก็ยังอยากอ้างอยู่ล่ะ มันแซ่บ บ่ห่อแล้วบัดนี้ ฝนย้านฝนอิ่ม ฝนย้านฝนอิ่มมี เดี๋ยวหอยแครงบ่เบิด เอา คาแต่กินบ่เบิ่งเวลาจ้ะ แบบเผ็ดๆ แซ่บๆ ถึงนัว นัวผงชูรส <laughs> หอยโลนึงจ้ะ เบิดพอดี แซ่บ โลนึงก็มีแต่เปลือกนะจ๊ะเนาะ <laughs> เข้าข้างเจ้าของไว้ ผัดหมี่ก็คัก ขอโทษจ้ะ สิไปอีกจักคำจักคำเลยจ้ะ เบิดพอดี อีกคำหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บหลาย หอยโลหนึ่ง มันมีแต่เปียกนะ มันหนักเปลือก น้ำจิ้มเมี่ยง น้ำจิ้มถั่วตัดนะจ๊ะ แซ่บ กับผัดหมี่ เผ็ดจักหน่อยจ้ะ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บแล้วเนาะ ฝนไปแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้ฝน ขอบคุณที่ขอเมนูนี้มาพร้อมเนาะ น้องขอหอยแครงมาจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝนไปแล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะ